เพื่อนครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคัน Innova ปี ยี่สิบสอง และที่สำคัญคือรถโคตรเดิมไม่มีหน้าหลังไม่มีแกะเลยเรามาดูรายละเอียดกันครับคันนี้แปดศูนย์สามสอง รถเพิ่งเข้ามานะเป็นรถรถเจ็ดที่นั่งรถรถบ้านเลยสวยๆเพื่อนๆดู โครงสร้างไม่มีแกะนะครับน็อตไม่มีขยับเลยไม่ว่าจะเป็นแก้มข้าง เครื่องยนต์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เดินนิ่งๆเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด DIESEL นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด DIESEL หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า สวยๆเพื่อนๆดู นี่ โอ้โหดูครับ นี่ น็อตสวยๆเลยนะครับ นี่ส่งของคันนี้ใครหาอยู่ชายล่างเป็นสปอยเลอร์นะรอบคันเลยสเกิร์ตรอบคันได้มาพร้อมเลย นะครับเผื่อใครหาอยู่ ขนาดยางจะเป็น สองศูนย์ห้า หกห้า อาร์ สิบหก ยางเป็นยางเอ่อโอตานี้นะเพื่อนนะติดตัวรถมาเป็นปียี่สิบสี่ ยางปียี่สิบสี่ นี่ โอ้โหนี่คือรถเจ็ดที่นั่งหรือรถแวนเพื่อนๆมาดูกระจก ประตูสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมด กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ และภายในเบาะจะเป็นเบาะใยสังเคราะห์ไม่ใช่เบาะหนังนะเพื่อนนะ เป็นใยสังเคราะห์นะครับกุญแจได้มาสองดอกครบๆเลย อ่ะดูเลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรที่ใช้ไปครับ และที่สำคัญครับจอ touch screen นะครับขนาดใหญ่น่าจะเป็นสิบนิ้วนะเพื่อนนะเป็น touch screen นะครับแอร์เย็นฉ่ำเกียร์ automatic นะครับเข้าเกียร์ถอย นี่พร้อมกับกล้องมองหลังพร้อมเลยพร้อมตัววัดระยะเช็คระยะให้เรียบร้อยเพื่อน เกียร์นะครับเป็นเกียร์หก speed นะเพื่อนนะ นี่เป็นเกียร์หก speed นะครับสามารถดูได้เลยห้า หกนี่ นี่แหละครับคือรถคุณภาพสูงมากๆคือโอ้รถเพิ่งเข้ามาถึงครับก็ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนี่ดูโครงสร้างครับ น็อตเดิมมากๆกันเพื่อนดู เดิมมากนะครับนี่ เอา เป็นอีกหนึ่งคันครับเพื่อนครับเป็นรถแวนเจ็ดที่นั่ง ที่มันไม่ค่อยมีนะเพื่อนนะไม่ค่อยหมด วาระการเช่ามาเนี่ยสวยๆเลย ยังไม่ได้สปาใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพนี้แล้วนะครับ นี่แอร์อยู่บนหลังคานะเพื่อนนะสวยๆเลยนะครับ นี่ โอ้โหหน้าเดิมหลังเดิม เพื่อนๆมาดูท้ายรถนะครับในส่วนของฝาท้าย เนี่ยในส่วนของกล้องมองหลังอยู่นี้ฝาท้ายเป็น ปุ่มไฟฟ้านะแต่ไม่ใช่ดีดเป็นไฟฟ้านะครับเราต้องผลักขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนี่เพื่อนดูโครงสร้าง นี่ครับสวยๆเลย นะครับน็อตไม่เคยขยับเลย แล้วที่สำคัญคือแถว สาม ก็พับแบบนี้ก็เหมือน Fortuner ครับคล้ายๆกัน นะครับ การพับการใช้งานก็คล้ายๆกับ Fortuner นี่สปอยเลอร์หลังแถมมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดพร้อมนะครับ แล้วก็นี่ DIESEL นะครับฝาถังน้ำมัน สวยๆเพื่อนอีกคันหนึ่งที่เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เอาไปใช้งานแล้วราคาลอยน่าจะวันสองวันนี้ครับเพื่อนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาหกแปดวันนี้นะ ก็น่าจะก่อนสิ้นเดือน ราคาออกแน่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด DIESEL หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า DIESEL ลำดับที่หนึ่งครับ ใครอยากได้คันนี้ ทักมาผมมีรูปภาพและพร้อมกับรายละเอียดนะครับ ส่วนราคาก็อย่างที่แจ้งน่าจะวันสองวันนี้ออกแน่นอน โอเค ใครอยากได้คลิป อยากได้คันนี้ทักมา สวัสดีครับ